สวัสดีครับผม สวัสดี <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พากินข้าวคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ กับข้าวมีสองอย่าง มื้อนี้ เอาสินัดยายเขียวกินข้าวนำกันอีกครับแต่ว่ามีเขียวเราไปเฮ็ดงานครับ เพิ่นทันได้มา พอดีก็ได้ไปกินก่อนเพิ่น ข้าวเที่ยงครับนี่ไข่พะโล้ใส่ไก่ครับ ครับนี่ครับนี่ก็เป็นแกงส้มครับแกงส้มใส่ ใส่ผัก กาดครับ น่าจะเป็นไส้ไก่นะ เมนูสองอย่าง เพราะยังน่าจะกลับมาช่วงแรงๆครับ ซึ่งก็เว้นเพิ่นเฮ็ดงานครับ นี่ครับแกงส้มแกงส้ม แกงส้มครับ วันนี้เอาเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ห่อเป็นถุงเป็นถุงสิแล้วครับเขาเจ้าขาย ถุงละ10 บาท มาครับมากินน้ำกันครับ ไข่พะโล้ ไข่สองหน่วยนี่ใส่ น่องไก่ครับ ขับรถส่งคน <coughs> จะได้เงินอยู่100เดียว ส่งไปส่งคน <coughs> ขี้เมาบัดนี้ ไปพ่ออยู่อั่น <coughs> สารคามครับ ไปซื้อของสารคาม เขาอยากไปซื้อของเขาอยาก <coughs> สิกลับบ้านเนาะบ้านเขาเจ้าอยู่แถว <coughs> บ้านนาดี แถวบ้านลาด เขตอำเภอกันทรวิชัย แถวสารคาม <coughs> ผมก็ไปส่งเขาเจ้าฮอดบ้านนะว่า ตอนแรกก็ว่าเพิ่นสิลงกันทรวิชัยนะ บัดบ่แม่นตามความจริงมานี่ แต่ผมไปส่งฮอดบ้านมาไกลกันทรวิชัยอยู่นี่ ตอนแรกว่าสิเอานำ50 บาท บัดนี้ก็ เลยบอกว่าเพิ่นบ่ได้ลงกันทรวิชัยนะครับ ไปลงบ้านเพิ่น ก็เลยไปส่งฮอดบ้านเพิ่น เพิ่นก็อยู่ในเขตอำเภอกันทรวิชัยนะครับ เมาเหล้ามาสิมา เอามีดมาไล่ <laughs> ตีผม <laughs> เอาไปมาตอนแรกๆก็เว้ากันดีๆว่า มาท่านเนี่ยเมาเหล้า ช่วงขากลับบ้านเนี่ยให้ผมจอดรถซื้อเหล้าอยู่ร้านค้ากินเท่าละแก้วเท่าละแก้ว กว่าสิไว้กว่าเขาเจ้าสิเอามีดไล่ ผมย้อนหยัง ย้อนผมไปว่าปรับราคาขึ้น เขาสิให้ผม60 บาท ตอนแรกก็ว่า50ว่าจะเอา50 บาทแต่ว่าผมเลยว่าผมบอกมันไกลอำเภอกันทรวิชัยมันมากไกลเนาะเพิ่นบ่ได้ลงอำเภอกันทรวิชัยนะครับ ก็ลงอำเภอกันทรวิชัยผมก็จะเอานำ50 บาทนะ ผมออกมาจากในเมืองสารคามผม ไปรับเขาเจ้าอยู่ ตำบลท่าขอนยาง ผมรับเขาเจ้ามาตอนนั้นครับ เพิ่นก็ขี่รถเพราะเพิ่นก็ <coughs> ผมก็ขับรถไปเรื่อยแล้วว่า ขับรถ ไปส่งเพิ่นฮอดบ้านอยู่ ช่วงผมกลับมา ช่วงสิกลับบ้านนะครับ สิออกมาจากสารคาม ผมก็ถามเขาเจ้า เห็นเขาเจ้าอยู่ศาลา นั่งกันหมอดกันหมอดอยู่ผู้เดียว สิเอามีดไล่ตีผมเมาเหล้ามาแล้ว เที่ยวบอกถ้าผมจอดรถซื้อแตะเหล้า มันก็กินเหล้ามาน้ำทางเรื่อยเนาะ เที่ยวจอดอยู่ จอดร้านค้า ซื้อเหล้ากิน จนเมาผมก็ไปส่งฮอดบ้าน ผมบ่กินแล้วเหล้า <laughs> คนนั่งรถไปผมเมาแล้ว ฮอดบ้านเนี่ยเมาคักพอดี สิเว้า ผมสิเอาน้ำร้อยหนึ่งบ่พอใจสิเอามีดมาไล่ตีผม มึงหนีได้อว่าซั่นนะ ด่าผม <laughs> เขาสิบ่พอใจย้อนผมเอาเงินร้อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนแรกผม ว่าจะเอาเพิ่น50 บาท ผมเลยว่าบ่ได้ดอก50 บาท บ่ได้ลงอำเภอกันทรวิชัยเนาะซั่นดอกผมเลยว่าจั่งซี้ มันมาไกลแล้ว ไกลอำเภอกันทรวิชัยมาพะยังแล้ว ผมก็เลยวาจั่งซี้ก็ต้องเอาร้อยหนึ่งตัวซั่นดอกผมเลยวาจั่งซี้แหละ เขาเจ้าบ่พอใจเขาเราเลย สิเอามีดไล่ตีผม เพิ่นเมาเหล้าเนาะ คนที่นั่งรถไปนำผม โอ้ อันนี้แกงส้มนี่บ่แม่นใส่ไก่เด้ครับนี่ มันใส่ปลาครับใส่ปลา นี่ครับตอนปลา ต้องใส่ปลาควานะมาปลาควาหรือมันปลานิ่นนี่แหละ นี่หัวปลา ก็เอื้อนแกงส้ม ตอนแรกคนนึกว่าใส่ไก่เนาะ กินข้าวเจ้าก็แซ่บด้วยครับนี่ ไก่พะโล้บ่ค่อยกินเพราะหยังครับดิ มีหน่อยกินหน่อยครับแต่ว่าประหยัดกินเอาไว้กินมื้อแลงตัว ผมเป็นคนประหยัดกินนะครับ มีหน่อยกินหน่อย เห็นแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เคยสอนหรอว่าพ่อแม่เคยสอนมาหรอว่า มีหน่อยกินหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า กินไปเพราะ จังได๋ล่ะเพิ่นบอกผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมันว่ากินไปซ้ำตาย <laughs> นั่นเนี่ย มีหลายกินหลายมีหน่อยกินหน่อย มื้อนี้ยังไข้ๆครับมื้อนี้ เป็นทรงลมๆอยู่มื้อนี้ อากาศพอดำพอดีครับยามมื้อแลงมานี่ ก็บ่ได้ห่มผ้ายากดอกก็ นอนได้อยู่ กาฬสินธุ์บ้านผม มันบ่ค่อยอันนี้เนาะ บ่ค่อยหนาวคักปานใดดอกครับ คือว่าล่ะปีนี้ ช่วงดึกๆมาลุกออกมาเหี่ยว ตี 4ตี 5โอ้น้ำหมอก <coughs> น้ำหมอก เต็มอยู่ น้ำหมอกหลาย พวกน้ำหมอกตกลงใส่หญ้าใส่หยัง มีแต่หมอกควันเต็มไปหมดช่วงดึกๆช่วงตี 5กว่าๆ แต่ว่าก็ไคอยู่ดอกว่า มันยังนั่นอยู่ อากาศยังพอดีอยู่ จักสิหนาวมาอีกรอเบิ่งกันครับ ถ้าหนาวมาอีกก็ สิดีไปนึงล่ะ หาขี่รถโต้ลมเล่น ขับรถส่งคนยังบ่ฮ้อน ครับมื้อนี้ เอาไว้แค่นี้ครับคลิปนี้ครับบ่มีหยังหลายครับ ก็ขอลาไปแล้วครับผม ก็มาเสนอเมนูอาหารกินให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ไร้สาระบ่มีประโยชน์อิหยังก็ ขออภัยหลายๆนะครับ ก็บ่มีเนื้อหาสาระอิหยังหลายก็ดี คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ